สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนที่กำลังรอเราดีวันนี้เป็นวันสอมรับปริญญาของเพื่อนเพื่อนยายทุกคนที่มสวใช่ไหมยายทุกคนทักมาว่าจะมาไหมแต่ฉันไม่ตอบใครเลยเพราะว่าฉันไม่เข้าหลับแต่ว่าจริงๆแล้วฉันจะไปหายายทุกคนนะเดี๋ยวไว้จอกันที่มาหาลัยแบบเซอร์ไพรส์อย่าลืมรอเราด้วยแล้วก็มาลุ้นกันว่าเราจะเจอกันไหมโ okay, <bye> อเคบายบายวันนี้ขอไปเอนจอิดอนัจุ๊บ <c oughs> เียแต่ตอนนี้เราก็กลับมาที่ MBK อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราจะมาตัดผมเสริมสวยก่อนที่จะไปหาเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นเราในลุกใหม่อันนี้ก็คือผมที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้เวเดี๋ยวเจอกันที่มอสโวไปตายเล้นทรงผมใหม่แล้วใส่ไหมกำลังไปมอสโวแล้วนะทุกคน รอเราก่อนนะจ๊ะเ,เดี๋ยวเจอกันที่มหาหมหลัยยา,ายปานิ่มสวยไหมสวยไหมน้อวันนี้จะถ่ายห<ว>มาดด้วยไ,ไ่หาเพื่อนคนอื่นอยู่ไหนเพื่อนคนอื่นอยู่ไหนเราแถวหน้รียช สแสดงความยินดีกับบัณฑิตอันนี้เป็นไม่เป็นว่าที่แล้วใช่ไหมเราเป็นบัณฑิตแล้วว้ยวันนี้สวยย้ำให้วันเดียวนะจ๊ะเราจะไปหายายกันทุกยายคิดว่าฉันไม่มาใช่ไหมยายมาแต่ยายอยู่ไหนไม่ทุกยายคิดว่าฉันไม่มามมเรียกเชาซี <laughs> มากวินน้าไม่ดบเลยอ่ะเลิก่ะเอออันนี้รูปไปแล้วโอ้โหจ้าจ่าเอาถ่ายรูปให้ละไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ได้ใส่ชุดยทำไมไม่ถ่ายไม่ไม่เขารักไม่ถ่ายรูปกันใช่เช่ามาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน อะเชลฮอตชุกฮอตสามสองหนึ่งให้ปัญญินฮอตชุกฮอตดิอันนี้ฮอตจริงฮัดลมโจ๋นอ่ะเป็นน้องยายราศีมีแต่ลูกหลักมั่งอ่ะเอ้ยเนี่ยมารวมเฟรมกันไหมคค้ขอบคุณมา มามามาเฮ้ยไปถ่ายตรงดอกไม้ไหมอ่ะตรงนี้แหละค่ะ Congratulations ค่ะไปต้องบอไปต้องบอลเราจะกลับไปเก็บของกลับแล้วใช่เลยเดี๋ยหม่แล้วอยากเป็นวันยินดีด้วยยายคนอื่นกลับยังยังยังเรากลับพร้อมกันอุ้ยเยอุ้มจะต้องดีใจมากที่ได้เจอฉันไง ฉันสูงเท่ายยอุ่มมันอนุญาตให้ถ่ายบอสหน้าเหมือนมากจถายป่ายัยคิดถึงฉันไหมยังไม่เลยขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านที่เรียนจบน่าเชื่าหรือยังอุ่มยังไม่อย่ะวุธยทำไมหน้ายังแน่นกันอยู่เลยเขาแจกหน้ากันยังไงโอ้โหตกซะแบบราคาอะไรนะแดงไปด้วยปะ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 แดงอยู่กับสก๊ออย่างนี้เออก็จริงสุภาได้ไม่ต่ำเลยว่าสุภาบอกว่าสุภายื่นเลย หรอยินดีกับทุกคนด้วยที่เรียนจบแล้วก็ยินดีกับตัวเองด้วยเหมือนกันที่เรียนจบฉันเหมือนแบบจะไปบินแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหมือนจริงยายล็อกล็อกที่พีนจะจบแบบมึงจะไปไหนมาไหนต้องอ้อมมันก็เลย จะไม่จบนะเพราะว่าเจอกันแบบสเปซสปะะไปซินแล้วจ้ะนักือสภาลายเยอะสุดตีเขาเป็นคนของสาวผะจะเป็นลมเปล่าไงมาเจอน้ำตาแล้วเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมมาจะกลับบ้านยังไงประตูไหนไม่รู้โอ้ยประตู้คือช็อตหลายรอบมากแล้วบ๊ายา Bye bye. ชอบดีนะปร๊ายบายบ๊ายบายเจอกันยบายเดินทางดีกคน <Hey. S 1> เราแสดงความินีกับเพื่อนเสร็จแล้วโอ้ยตกลอม <Hey. S 1> เดี๋ยวเราจะไปเซ็นท่านลื์กัน <Hey. S 1> Do you wanna know ในคลิปนี้ของเราก็จะจบเพียงเท่านี้เราจะยังความมดีกับเพื่อนๆบันทึทุกคนด้วยนะคะอาจจะวุ่นไวายไปบ้างไม่ค่อยได้ถ่ายบ้างเพราะว่ามันยุ่งจริงแล้วมันก็ไม่มีญญายขิ้นหมอด้วยเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คิปหน้านะเพื่อนๆไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แ้วขอให้ทุกคนโชคดีบ๊ายบาย